สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกเช่นเคย วันนี้ปุ้ยมีโอกาสอยู่กับรถไถ นิวฮอลแลนด์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นรุ่น TT 3.50 พัทนั่นเอง แถมตัวนี้เป็นโลโก้ใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพามาชมรอบๆคันว่าน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ TT 3.50 พัทคันนี้นะคะ เรามีใบดันกว้างถึง1เมตร95 เซนเลย และที่สำคัญนะคะคานหน้าเราทนทานแข็งแรง แต่คานหน้าตัวนี้นะคะจะเป็น คานหน้าของ CNH นะคะ และก็สามารถใช้งานได้ลุยงานหนักได้ในไร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไร่มันไร่อ้อยไร่ข้าวโพดนะคะ สามารถ ใช้งานได้เลยนะคะ ทนทานแข็งแรงนะคะ ขึ้นชื่อ CNH เลยสำหรับคันนี้นะคะ ยางหน้ามาพร้อมกับขนาด 9.5 ขอบ 24 เลย และยางหลังนะคะ ขอบเท่าไหร่ 28 นะคะ 14.9 ขอบ 28 นั่นเองนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ เราติดตั้งกระจังหน้ามาให้ แล้วก็ปลายท่อยาวนะคะ เพื่อความสวยงาม แต่กระจังหน้าเราติดตั้งมาให้เพื่อป้องกันกิ่งไม้นะคะ ทะลุเข้าไปด้านใน เปิดฝากระโปรงให้ด้วยค่ะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้าง บริเวณตรงนี้จะเป็นกรองอากาศนะคะ มี 2 ชั้นนะคะ กรองนอกและกรองใน และจะมีกรองแก้วมาให้นะคะ เพื่อดักเศษฝุ่นใหญ่ๆ ก่อนที่จะเข้าไปกรองอากาศนะคะ และที่สำคัญเรามีเซ็นเซอร์ เตือนกรองอากาศตันนะคะ เวลากรองอากาศตันทางเซ็นเซอร์เขาก็จะแจ้งที่หน้าปัดหน้าจอพวงมาลัยเลยนะคะสำหรับ TT 3.50 พัทคันนี้นะคะ มีแรงม้าอยู่ที่ 50 แรงม้าที่ 2,100 รอบต่อนาทีเลยนะคะ เครื่องใหญ่มากนะคะ เขาสามารถบรรจุน้ำมันเต็มถังได้ถึง 62 ลิตรเลยทีเดียวนะคะทำงานได้ทั้งวันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณห้องโดยสารมีห้องโดยสารขนาดใหญ่และที่สำคัญเบาะนุ่มมากนะคะ มีที่ ค้ำแขนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เมื่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูระบบไฮดรอลิกด้านหลังกันดูบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้มีระบบไฮดรอลิกมีคันยกนะคะ control ด้านหลังอยู่ 3 ตัวนั่นเอง ตัวรูปแบบธรรมดาก็คือ control ผานหลังธรรมดา พี่ดุลขอดูหน่อยค่ะผานหลัง ก็คือเป็นคันสีเหลืองตรงนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น draft control ก็จะเป็นคันสีแดงนะคะ draft control เนี่ยจะมี ตัวเลขบอกความลึก นะคะของ draft control ที่เราจะต้องตั้งนะคะ อันที่ 3 ก็เป็นตัวพิเศษของเราเลย นั่นก็คือ Lift-O-Matic นั่นเอง ลิฟต์โอติของเราก็คือเป็นการยกวางอุปกรณ์ขึ้นสุดลงสุดเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ กดปุ๊บยกปั๊บกดปุ๊บวางปั๊บนะคะ เหมาะสำหรับการ ไถที่เวลาเรากลับหัวงานเป็นที่สุดนะคะ ในการทำงานจะง่ายขึ้นนะคะ และที่สำคัญเรามี จุก มาให้ด้วยเป็นวาล์วที่เอาน้ำมันออกมาใช้ภายนอกนะคะ ในกรณีที่เราจะใช้ดัมก็สามารถถอดแล้วก็ใส่ดัมได้เลยนะคะและที่สำคัญเรามีไฟ ออกมาใช้ภายนอกได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะต่อสัญญาณไฟฉุกเฉินสัญญาณไฟ ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะสำหรับเทรลเลอร์เราสามารถต่อไปใช้ได้ภายนอกได้เลย บริเวณแขนนะคะ แขนยกสามารถยก สุหนักสุดเลยที่ปลายแขนยกได้ 1 ตันกับอีก 800 โลนะคะ ตัวนี้โซ่ข้างเขาจะเป็นแบบกระบอกค้ำยันนะคะ ใช้งานง่ายแข็งแรงทนทานนะคะ สำหรับ TT 3.50 พัดคันนี้มาพร้อมกับโครงหลังคานิรภัยนะคะ รับน้ำหนักตัวรถเลย สัญญาณไฟนะคะ สัญญาณไฟเป็น LED ทั้งหมดนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ สวยงามมาก เรามาดูระบบ PTO กันบ้างสำหรับตัวนี้มีระบบ PTO อยู่ 3 ระบบนะคะ มีระบบ 540 และ 540e พิเศษอีกทีนึงก็คือโดยปกติแล้ว PTO เราจะหมุนตามรอบล้อนะคะสำหรับตัวนี้สามารถหมุนถอยหลังได้ เหมาะกับการใช้งานกับหางตัดหญ้าเป็นที่สุดเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่จะใช้งานไร่และพ่วงกับการตัดหญ้าในสวนสามารถใช้งานได้เลยค่ะ ดูระบบไฮดรอลิกกันไปแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ TT 3.50 พัดคันนี้นะคะ ระบบเกียร์ของเขาจะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังด้วยระบบ Synchro Shuttle นะคะ ตรงคอพวงมาลัยนะ เดี๋ยวปุ้ยขึ้นไปให้ชมกัน ห้องโดยสารกว้างนะคะ เบาะนุ่มมากเลย สามารถปรับ ได้เดินหน้าถอยหลังได้นะคะสำหรับเบาะนั่งตามสรีระของคนขับเลย เดินหน้าถอยหลังด้วย Synchro Shuttle บริเวณคอพวงมาลัยนะคะ 1 2 3 4 อยู่ด้านขวามือของผู้ขับนะคะ สีเขียวๆที่พี่ๆเห็นเนี่ยคือ control ใบดันดินนะคะ ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับงานไร่ต้องคันนี้เลย TT 3.50 พัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดนะคะ แล้วก็มีตัวดึงดับอยู่ด้านล่างนะคะ และนี่ก็คือ New Holland รุ่น TT 3.50 พัด 50 แรงม้านะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานไร่นะคะเน้นงานไร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไร่มันไร่อ้อยไร่ข้าวโพดนะคะ ปุ้ยแนะนำเป็นคันนี้เลย TT 3.50 พัดงานไร่คันนี้ ราคาเริ่มต้น 788,000 บาทเท่านั้นนะคะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ จะใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ก็ได้ สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ปุ้ยก็ขอฝากช่อง YouTube น้องปุ้ยแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามการรับชมรถไถ รีวิวรถไถต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถใหม่ รถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ